แล้วเพิ่งสั่งของเห็นโอ้ตี้ใหม่อะไร
โอ้ก็ไม่น็อกวะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหาร้านเติม UC ราคาถูกกว่าเติมเอง เราขอแนะนำร้าน Golden Termgame ร้านเติมเกมราคาประหยัดและปลอดภัยแน่นอนนะคะเพราะทางร้านเนี่ยใช้เพียงแค่เลข UID และชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะคะโดยทางร้านนะคะมีบริการเติมทั้ง UID ไทยและ UID ต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะสามารถทักไปได้ที่ Facebook Fanpage Golden Termgame หรือ add LINE ไปที่ @golden เติมเกม อย่าลืมแอดกันด้วยนะคะ ระวังจะหากันไม่เจอนะ
เมื่อกี้ถ้ามีหูฟังก็น่าจะได้อยู่อะ เศร้า
คนดู stream ตั้ง1 ล้านคนเนี่ย
<laughs>
วิมีตี้นะ สามตัวเห็นยังต่
โอ้ยัดคาเฟ่ด้วย เอาไปเลยให้
เหมือนสามชั้นมีหนึ่ง
โดดถอยไปแล้วคาเฟ่ สามชั้นไหน
เสียงเหมือนไม่ใช่หรอกมั้ง น่าจะเป็น
เบนซ์บอก
อืม
อุ้ยเสียงใครหลุดอ่ะ
ฮะ ใช่ไหม
บ้านตายนี้
Marked a location.
ไม่มีแล้ว
Watch out!
หามินิ
มีแค่มินิ
หาก่อนเลยหาก่อนเลยเดี๋ยวนี้ยันให้ โคตรเจ็บ ล็อกให้ หลังมา ยังอยู่ที่เดิมรอแป๊บ
อุ้ยน็อกเฉย เอ้าแล้วบอทละศพ เอ้าแล้วบอทละศพคนนี่หว่า สองตี้นะ
ฝั่งนั้นเหรอ
จะตายหายพวกเวร ยิงล่อให้หน่อยดิ
แป๊บนึงมันอยู่นี่ใช่ปะ
อืมเอ้ยเอาไม่ใช่มันอยู่บ้านระเบียง มีบอทอยู่นี้ด้วย
Watch out!
มันไหนหรอวะ
ไปนู่นแล้วเหรออ๋อ
บอทมั้ง
คนเปิดนะ
อุ้ย
คนเปิด
I got supplies.
ห้าสาม
เงียบเลย อ๋อเห็นแล้ว อันนี้
Marked a location.
ลงนั้น
ระวังบ้านระเบียงอยู่เฮ้ยบ้านฟ้าก็มี
มันระเบียงมีเหรอ
บ้านฟ้ายาว
Marked a location.
มีบ้านระเบียงมีบ้านฟ้ายาวมี
สามตัวครบ
กิตตี้อยู่เนี่ย ไม่รู้บ้านเทพที่บ้านระเบียง ตอนนี้ออกไปดูนาน
อืม
แล้วเพิ่งโอ้โหโอ้
มันดันนะ
มียาป่ะผมขอยาหน่อย
ไม่มีอะไรอย่างนี้
มันบอกโดนยิงเจ็บอยู่อะ โกดังฟ้าสโมกปิดตา
ไม่เหมือนเต็มที่เลย คือเต็มที่ มีรถมาทิ่มมาตรงนู้น
Marked a location.
ไม่รู้อ่ะ
อืมสวย
ตี้ใหม่
โอ้ก็ไม่น็อกวะ เขาบอกไปนู่นแล้วอ่ะ เองต้องออกมาตกตรงนี้
แล้วก็ดังสโมกอะไร
ไปแล้วไปแล้วมันไปแล้วเอาเขามาใส่ไป ไปตรง ที่ยิงตายตัวแรกอะ เดี๋ยวมาดักทางนี้ให้เผื่อมันมา ยิงหลังเล่นไปเลยนะตรงนั้นอะ ความ
ถ้าบอกไหน
บ้านนี้ยังมีอยู่นะ
Marked a location.
ทางมั้ง
อ๋อโอเคครับ
Watch out!
นี่ยิงตัวนี้ก่อนได้ไหม
Marked a location.
ตัวนี้น็อกปะ
Awesome.
หรือไม่น็อก
เอ๊ะไม่น็อกไม่น็อก น็อกแล้วน็อกแล้ว
มันมีตัววิ่งอุ้ย มา
เจ็บมากเลยตัวเนี้ย
Watch out!
เราไม่มีกระสุนแล้ว
คนละตี้เหรอ
เออคนละตี้คนละตี้ เหลือตรงปลาย โกดัง
Watch out!
หน้าเรา อันนี้หมดอีกตีหนึ่งมา
อีกที่หนึ่งมัน
ทำไมเยอะแยะวะเนี่ยอยู่บ้านตรงนี้
Watch out!
อยู่ร้านค้าเลย
เอ้าแล้วผมบักอีก
มันคือแซบหนัวแท้ตรงนี้นะ กำแพง
Marked a location.
อืมไม่ได้ยิน มีอีกปะ
มาตัวเดียว
วงมาอีก
เรามีรถใช่ปะ
ใช่แต่ดาเตียยังเต็ม
บดได้อยู่มั้ง อืมอยู่นี่
Watch out!
ทางขึ้นโบสถ์นี่ ชุบกันอยู่ด้วย
โบสถ์อะดิ ไอ ตัวมันชื่อว่าผมอะ
อืม แล้วเราลองมองแปลงผมอ่ะ กลางทุ่งบ่ อยากไปเล่นบ้านแดง อุ๊ย โคตรใกล้
เสียงใกล้จัง
มีในหลุมนี้มีรถจอดอะ
Marked a location.
นี่หลุมปะเนี่ย นะ มีรถมาทิ่มปะ
ทิมเศรษฐี ทิมบ้านระเบียง
Marked a location.
ไม่ลองมันซื้อของอะแม่งโดนเลย เอ้าไม่ซื้อของเลย
เจ็บมากสวย
น้องแล้วน้องแล้ว จุบเพื่อนแล้ว
<laughs> มันต้องวิ่งออกมาชุบเพื่อนข้างนอกด้วยนะ มาเร็ว เพื่อนตายนะ สวย อันนี้ซ้ำใช่ไหม
ใช่ใช่ไอ้ทนายนี่ยิงว่ะ วงไปอะ
เราไปเล่นฟ้าเรียงหลังท้ายได้อะ
วิเนต
เหมือนมีแล้วเลยวะ เอา
ทำมิ่งจัด
ชุบได้ปะ
ได้ได้ มันไม่กล้าดันอะ อยู่ตรงนี้เลย
เบนยี่ไปวินเบนยี่ไปชุบให้หน่อย
ได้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 
วิ่งออกหลังอะวิ่งออกหลังนะ
เฮ้ยเข้าทางประตูเลย เหมือนตัวท้ายเลยตรงนี้
อืม
ต้อง16 วิ
ทันอยู่ ถอยได้ แต่ข้างหน้าน่าจะมีน่าจะยังต่ำสองตัว
ปล่อยมันเถอะ มันตายวง ข้างหน้าดิ
เนี่ยยิงปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่นะ
ขึ้นรถ มันก็ต้องขับมาทางถนนนะที่เร็วที่สุด เอ้าตายวง
น็อกวง
จบ
อยู่หลุมมั้งไอตัวเนี้ย
น็อกวงเต็มนะ
เสียงมันอยู่แถวเนี้ย
มีตรงนี้ตัวนึง ห้องน้ำวงไป
โหวงโคตรเจ็บ เจ็บคอส อ๋อห้องน้ำไม้
ต้อง ใช่ใช่เราต้องเอาบ้านนะเห็นปะบ้านเล็กหลังเยอะ
อืม
มันวิ่งมาดักเราละ
ได้อยู่มุมปิดอยู่
เหมือนมันน็อกเลย
ไม่รู้ซ้ำหรือว่าอะไรอะ
ระวังตรง นั้น
Watch out!
แต่ตรงนี้ยังไม่หมด เน็ตมา
สวย
หมดละ
ที่ตัวนี้อะที่ยิง ไอ้โมชิน
ใช่เหรอ
GCH อะไร
Marked a location.
จุบได้ปะ
ชุบได้ชุบได้
ได้ได้
ค่อยๆเล่นก็ได้ หือ
วงเราวงเรา
ได้อยู่ เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยแต่ยิงไม่ได้อะ
Watch out!
ตรงแยมโลตัวสุดท้ายตรงแยมโลตัวสุดท้ายละ ที่มาร์กเลย
เออใช่ใช่ตรงนี้
Marked a location.
โอ้
ไม่คิดว่าจะรอด
<laughs> โคตรเหนื่อยโคตร